มณฑล โพธิ์คาย
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมมณฑล โพธิ์คายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงเขตประเวศพรรคภูมิใจไทยขอหารือเรื่องความเดือดร้อน ของประธาน ของพี่น้องประชาชนนะครับที่คลอง โคกวัดนะครับถนนศรีนครินทร์ซอยที่27นะครับ เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะครับพบเสาไฟ เอ็นกำลังจะล้ม นะครับถ้าหากปล่อยทิ้งไว้นะครับไม่ได้รับการแก้ไขนะครับเสาไฟฟ้าต้นนี้อาจจะล้มลงและสร้างความเดือดร้อนและสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องที่สองตรง ทางคสล.ทางเดินริมคลองโคกวัดเช่นเดียวกันครับพบว่ามีไฟฟ้าดับจำนวน8จุดนะครับและดับมาเป็นเวลานานแล้วนะครับถ้าไม่ได้รับการแก้ไขเกรงว่าจะเกิดอันตรายให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินสัญจรไปมาในเวลาค่ำคืนเพราะฉะนั้นผมในนามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีหน้าที่ดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนจึงขอร้องเรียนผ่านต่อท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบคือการไฟฟ้านครหลวงเขตบางนาให้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคือให้มาติดตั้งเสาไฟที่เอ็นเอียงและไม่ปลอดภัยให้มั่นคงเพื่อจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเรื่องที่สองให้มาเปลี่ยนหลอดไฟที่ดับและมืดสนิทมาเป็นเวลานานแล้วเพื่อส่องสว่างทางเดินและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในเวลาค่ำคืนครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปคุณไตรรงค์ติธรรม